หลายคนอยากเป็น Engineer แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี คลิปนี้ผมจะไกด์ให้ทุกคนไปพร้อมๆกันครับ สิ่งแรกที่เราควรเริ่มนะครับก็คือเราเริ่มจากโจทย์ที่เราอยากแก้ก่อน เช่น เราตั้งคำถามง่ายๆว่า เราอยากใช้ AI ช่วยอะไร แล้วหากเรามีข้อมูลเยอะมากเลย เราอาจจะเอาไอตัวข้อมูลเหล่านี้ไปให้ตัว AI มาสร้างเป็นพอดแคสต์แล้วเราก็ลองฟังดู หลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะได้ตัว Insight หรือข้อมูลที่เราอยากแก้ไขปัญหาได้ดียิ่งขึ้น แล้วเราก็สามารถเลือกใช้เครื่องมือได้ถูกต้องนั่นเองครับ ขั้นตอนต่อไปนะก็คือการเลือกเครื่องมือ AI ก็จะเห็นว่าปัจจุบันมีเครื่องมือ AI ที่ใช้งานได้ง่ายมากๆเต็มตลาดเลยใช่ไหมครับผม ถ้าอย่างนั้นประเภทหลักๆของ AI มีอะไรบ้างก็จะมีตามนี้เลยครับ AI จะเก่งขึ้นถ้าเราสั่งให้ชัด บอกบทบาทให้ตรง และเจาะจงสิ่งที่ต้องการ พร้อมยกตัวอย่างให้ AI แล้วเราฝึกไปเรื่อยๆนั้น เราก็จะเชี่ยวชาญในสิ่งนี้เองครับ ข้อสุดท้ายคือการลงมือทำครับ อย่าปล่อยให้เวลามันไหลผ่านไป เราต้องเริ่มลงมือทำทันที เช่นสร้าง AI agent ช่วยตอบคำถาม ยิ่งลงมือทำยิ่งเข้าใจเร็วขึ้นครับ หวังว่าสี่ขั้นตอนนี้สามารถช่วยให้ทุกคนเริ่มต้นได้แบบไม่หลงทางครับ ส่วนใครที่อยากเริ่มต้นไปพร้อมกับมีคนคอยไกด์ลองดูคอร์ส MADClassnest ซีซั่น2จากทาง KBTG Campus พี่ๆ จะมาสอนลงมือทำแบบครบๆ ทั้ง AI ML และ Data ใครสนใจสามารถสมัครได้เลยวันนี้ พร้อมดูรายละเอียดได้ที่เพจ KBTG ได้เลยครับ